สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพลกับน้องวาเลนไทน์ครับ ได้มา pick up ครับ จะมาเตะบอลกันครับวันนี้ วาเลนไทน์ทีมบุรีรัมย์นะครับผมอ่าเดี๋ยวครับ จะลงไฮไลท์ทีมบุรีรัมย์ให้ก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้โหบอลโยคะนะลูกไม่ใช่ <laughs> แม่ แม่ดาวทำไมวาเลนไทน์ทำบอลโยคะอย่างเงี้ยล่ะ โอ้บอลโยคะก่อนที่มาเตะ <laughs> นี่ครับ อืม โอ้ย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 วาเลนไทน์ครับ เดี๋ยว ขอทำไฮไลท์หน่อยลูก <laughs> โอ้ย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 ตัวใหญ่ครับเล่นเล่นสนุกเลยครับวาเลนไทน์ตัวใหญ่เล่นสนุกเลย โอ้ โอ้ ไหนลูกก่อนลูกก่อนลูกก่อน บอลโยคะทองครับโยคะทอง โอ้ เป็นยังไงลูกละ หืมเป็นยังไงลูกโอ้ยโอ้ยมีความสุขนี่ครับ ตีอีกบนนอก โอ้ มันโยคะทองมันโยคะหยัง หืม อะไร โอ้ย โอ้ยโอ้ยโยคะคักเลยครับพี่น้องเลยเบิ่งเอาเบิ่งเอาเออ ไหนให้พ่อให้พ่อให้พ่อทำให้อะไรให้ลูกหน่อยลูก นี่ฟุตบอลอยู่พี่อุ้ยตึม เออเออ เฮ้ย หยาดก่อนอย่างน้อยนะหยาดเล็กหน่อยก่อนนะ เอาไว้ เบิ่งเอาครับเฮ้ยเฮ้ย นี่ โอ้ โอ้ ทายังนี่โอ้ โยคะอยู่นี่เขาบอกพูดกันยังสี่ดอก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขึ้นไปบอกขึ้นไปเลยลูกมาพี่พี่นี่นี่โยคะต้องพูดอย่างนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเบิ่งเอาไม่เอาเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าไปตกโยคะเด้อ เอาเอาเอาคือไปไกลเถอะ โอ้โอ้ โอ้ทึมโอ้ยอะไรคือมวนเลยลูกฮะ มวนเลยลูกเอ้ยเอาเอา โอ้ยพอก็ฮอเนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโยคะยาทีที่นี่ภาษาไหนจะมาสอน ฮะ อุ้ย ไม่ใช่ที่โยคะข่อยนี่เนาะเอาเอา เอาเอาไหนก่อนไหนก่อนเอา เอามันยังออกมา
แตกบ่แตกบ่ลูกแตกบ่เอาออกมาเตะเอาออกมาเตะ
เอามาเทละเดี๋ยว เอา มาทำไม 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 เอาเอา บอลโยคะไว้ยังไง มาเลยพี่ พี่ไหม เนี่ยของอะไรพี่ไหมเฮ้ยเฮ้ยโย นี่พี่พี่พี่ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ฮัม เอาให้พี่ด้วย พี่โอ้
เอา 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 มวนแห้งมวนแห้ง
เอาเอา เอา
อุ้ย
ถึงใจไปละเออ
อุ้ย เอาเตะไปเลยลูกเตะไปเลย
โอเคแห้งดีใช่ปะ
โอ้
โอ้
อุ้ย
โอ้ บอลลูกไงครับมือนี่เตะครับม้วนอีหลี โอ้
ไปแล้ว
โอ้ยไป
ไปแล้ว
โอ้
โอ้ ไปแล้ว
สนามป่ายางมันนี่คือเจรภาพแล้วครับพี่น้อง
กลับคาบเลยป่าหญ้าวันนี้
เตะลูกเตะเตะ พี่พี่พี่ ลูก
เอา
พี่พี่พี่
แลนนี้แลนนี้
เร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยโอ้ย เตะเตะไปเตะแล้ว เอาวิ่งไปเตะแล้วลูก
มาเลย
ไปแล้วไปแล้วพอพ้นไปแล้ว โอ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอาพี่พี่ เอา
โอ้ย
เอาลูก เอา ไอ้ไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้ยโยคะค่ะโยคะ
โอ้ย
อันพี่น้องเอ้ยโยคะข่อยจบอีกแล้ว
เรียบร้อย นั
ว้าย
่ นเรียบร้อยเลย
จบแล้วครับโยคะรอบนี้นะฮะ
จบแล้ว
จบแล้วฮะ
โอ
ครั้งเดียวเลย้
ยเรียบร้อยเลยแตกเลยลูกเอ้ยไม่ได้เล่นแล
เป็นที่จบคอร์ส้โยคะแล้ว
ว
จบหลักสูตรแล้ว
โอ้ยกระจุยกระจาย กระจุยกระจายเลยบอลโยคะบัดนี้ จบเลยลูกบอลโยคะของบักลาเป็นเศษไปแล้วโอ้ย อ้าว แตกปั้วไปเลยไม่ได้เล่นแล้ว เล่นเศษเอาเลยทีนี้ <laughs> โอ้ย เอาลูกบอลไปเอาลูกบอลมาไป เอาลูกบอลมาอันนี้ก็แตกไปที่เรียบร้อยแล้วครับแม่แม่ครับ
เอาไปนะอย่ากินนะลูกอย่ากินนะ ห้ามกินนะ
กำลังเล่นสนุกเลยกดแตกปั้วเลย
แต่ยงรวมเนี่ยนะ เด้อจะเด้อจะเด้อจะเด้อ งาฮะ หายไหม กินอย่าไปเคี้ยวนะเว้ยติดคอนะมึง
เป็นวิญญาณโยคะไปแล้วค่ะลูกบอลโยคะเป็นวิญญาณไปแล้ว โอ้โหดูสภาพค่ะแม่แม่จ๋า สภาพบอลโยคะของเด็กชายวาเลนไทน์ เป็นชิ้นไปเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย อวสานบอลโยคะเลยอวสานบอลโยคะเลยค่ะ เอาลูกบอลเล็กมาให้หน่อย อวสานลูกบอลโยคะเลยครับแม่แม่ครับ ไปหาพ่อแล้ว <laughs> พ่อเออไปแล้ว เอา พ่อครับพ่อครับไปไหนพ่อ เออทำบอลแตกแล้ว <laughs> เอ้าไหนไหนพ่ออยู่ไหนไหนพ่ออยู่ไหนลูกไหนพ่ออยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> ไหน ว้าเห็นพ่อไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้าไหนพ่ออยู่ไหนวะ เอ้า เอาพ่อซ่อนพ่อซ่อนแอบ พ่อพลอยู่ไหนลูกพ่อพลอยู่ไหน วันไทยเห็นพ่อพลไหมลูก เห็นพ่อพลไหม จ๊ะเอ๋ <laughs> พ่อพลหลบอยู่นั่นเอง
พ่อจนได้เว้ย
<laughs>
ยังวะ
เอาไหนลูกบอลหนูอยู่ไหนลูกบอลน่ะ ลูกบอลวาเลนไทน์อยู่ไหนลูก
ง่ายง่ายนะนี่
ไหนลูกบอลหนูอยู่ไหน
ดูห้องงานไปนี่ดูดู
ลูกบอลหนูอยู่ไหนเนาะนั่นนั่นเห็นลูกบอลไหมน่ะเอ้าเอ้าเอ้า ลูกบอลโยคะแตกก็ได้ลูกบอลเล็กครับ โอ้โหนะฟุตบอลไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โหนักเตะนักเตะ
แม่นมากเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โหนักเตะของเรา เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ขาหลังขาหลังขาหลังโอ้โอ้โอ้เฮ้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอ้เตะดิเตะดิเตะไป
เตะสิลูกเตะสิลูก อะเตะเตะโอ้โหเก่งเก่งเก่ง
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เตะ
โอ้ยคือเก่งเถอะวะ มาพี่มาพี่หามาพี่ลุงมาพี่แล้ว
อุ้ยโอ้โหนักเตะนักเตะครับ
โอ้ทีมบุรีรัมย์ครับ เอฟ ซี เอฟ
<laughs>
ซี บุรีรัมย์ว่ายังไง เอาว่ายังไง
เอา เอา
ช็อตนี้ขอสักสองประตูช็อตๆไปเลยเอาเพื่อจะได้ค่าตัวแรงๆเยอะๆมาเลยเอา ลูกนี้จะโอ้โห ไม่ใช่มือช็อตแล้ว
อย่านะลูกอย่านะอย่าให้แตกเหมือนโยคะเมื่อกี้นะลูกนะ
โอ้โห เก็บไว้เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนตอนนี้น้องเก็บไว้ก่อนเอาเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาเอาเอาเอามือยังไงมือยังไงเอามาทางนี้สิครับมาทางนี้อย่าเข้าไปทางผิดทางนู้นไม่ใช่แล้วครับสนามฟุตบอลอยู่ฝั่งนี้ครับผมวาเลนไทน์ครับวาเลนไทน์วาเลนไทน์ว่ายังไงมานี่มานี่ลูก
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
วาเลนไทน์มานี่มานี่เลยมานี่เลย ไปทางนู้นไม่ได้ครับสนามฟุตบอลอยู่ฝั่งนี้ครับตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่า จะหิวน้ำหรือเปล่าขอเวลานอกด้วยนะครับโอ้โหหิวน้ำหรือเปล่าไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับยังไม่จบเวลา
สวัสด
ยังไม่จบเวลาครับอ้าว
ี แม่แม่ทุกท่านนะครับพบกับช่องปลายวาเลนไทน์นะครับเด็กชายวาเลนไทน์มาเตะบอลกับพ่อพล
ตามมาเลยครับตามมาเลยเตะว่าว่ายังไงเอ้า วาเลนไทน์ทีมบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ทีมทีมวาเลนไทน์บุรีรัมย์
โอ้โอ้โหโอ้โห
บุรีรัมย์วาเลนไทน์ทีมบุรีรัมย์ เอาเอาเอาเตะได้หรือเปล่ายังเตะได้หรือเปล่าเตะอยู่ฝั่งนี้ครับฟุตบอลอยู่ฝั่งนี้ครับ
เออ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กชายวาเลนไท
ฟุตบอลอยู่ฝั่งนี้ครับฟุตบอลอยู่ฝั่งนี้ครับ
น์ ลูกชายคนเล็กของพ่อโอเล่ด้วยนะคร
ฟุตบอลเฮ้ยเนี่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 ย
ับ วันนี้มาเตะบอลกับพ่อพลคร
เด้อัเด้อเด้อเด้อ
บ เป็นกำลังใจให้เด็กชายวาเลนไทน์ด้วยนะคะผ
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 แน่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 อย่าไปนอกสนามครับสนามฝั่งนู้นไม่มีสาวๆนะครับฝั่งนี้มี
ม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะวาเลนไทน์จะไปไหนมาลูกมา